กินปลาหมึกย่างนะจ๊ะ
หนู
ไข่หมึกกระดองค่ะลูกค้า
อ๋อ อันนี้สองไม้เป็นเท่าไหร่
แม่ค้าสวยมาก
สองไม้เป็น สองร้อย
สองร้อยไปดีเหรอ
ใช่ค่ะ
สองร้อย
ลองไหมร้อยยี่สิบ สองร้อย
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเป็นสอง
อร่อย
ร้อย
เป็นเป็น
อร่อย
ยี่สิบอันนี้สองไม้ไม้ละแปดสิบไอ้ไม้ละสี่สิบสองไม้แปด
เป็นสองร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ดูไข่แยกนะเขาฝากซื้อ
อร่อยใช่ไหม
เอ้ยไอ้ไอ้หนูหั่นบางๆเหมือนเมื่อวานนะ
บางกว่าเมื่อ
อร่อยใช่
หั่นบางๆเหมือน
วาน
ไหมเจ๊ร้านนี้นี่คือหนวดปลาหมึก
เมื่อวาน หั่นบางๆน้ำจิ้มสอง
ได้
หนวดปลาหมึกนะจ๊ะ
ชุดน้ำจิ้มใส่หวานด้วย
ใส่หวานชุดหนึ่งธรรมดาชุดหนึ่ง
ใส่สองชุดเลยหวาน
หวานสองชุดเลย
ไม่ไอ้ไอ้ไข่แยกไข่ก็ฝากซื้อ
ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวป้ามาเอานะเออเป็นสองร้อยพอดีนะ
อ่า
ซื้อเลยจ้ะซื้อเลย
ค่ะ
ห้าห้าร้อยห้าร้อยเอาห้าร้อย
<laughs> เออ โอ้เอาร้อยเลยเหรอ
ห้าร้อยเหรอ นี่ไข่นี่ก็คือไข่เหมือนกันแต่ยี่สิบบาทไข่เล็กไข่เล็กยี่สิบ น่ากินมากเลยปลาหมึกปลาหมึก นี่เขาก็จะขายตัวละสี่สิบนะจ๊ะ สี่สิบ อันนี้สามตัวร้อยนี่ซื้อสามตัวร้อยไปกินพี่กวางเขาชอบกินปลาหมึกเขาเป็นคนชอบกินปลาหมึกแล้วก็เลยเขาเลยซื้อ ตัวละยี่ห้า มันมีไข่ด้วยเลยใช่ไหม
ปลาหมึกไข่ค่ะ
ซื้อมาจากที่ไหนอ่ะ
อันนี้รับมาจากท่าเรือแม่กลองค่ะ
โอ้นี่ดูน้ำจิ้ม ดูน้ำจิ้มเขานะโอ้โหแซ่บมากเลยน้ำจิ้มรสเด็ด ตักเลยตักเลยโอ้สีสันแสบพวงมากเลยน้ำจิ้ม รับปลาหมึกมาจากไหนแม่ค้าบอกหน่อยเร็ว
ค่ะท่าเรือแม่กลองค่ะ
เออฝากร้านได้เลยนะคะปลาหมึกสดทุกวันนะคะ
ค่ะปลาหมึกสดใหม่ทุกวันค่ะร้านเอเย่นปลาหมึกย่างนะคะ
จ้า จ้านะคะมากินกันนะนี่ไงเขาย่าง
น้ำจิ้มรสเด็ดเลยค่ะ
ไฟ น้ำจิ้มรสเด็ดมากเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูเขาย่างกันดีกว่า
ไม่เยอะหรอคะลูกค่ะไม่เยอะ
ใช้ถ่านไฟร้อนเลย ใช้ถ่านไฟเลยเนาะ
ใช้ถ่านไฟค่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นไฟที่เท่ามันจะเยอะมันก็เลยไม่ลุกแดง
อ๋อเป็นถ่านธรรมดาเนาะ
ใช้ถ่านธรรมดาค่ะถ่านไม้ธรรมดา
นานเหมือนกันเนาะกว่ามันจะสุกเนาะใช้เวลานานไหม
ไม่นานค่ะประมาณไม่เกินห้านาที
ไม่เกินห้านาทีก็ได้รับประทานกันแล้วนะคะ
แล้วแต่ขนาดไม้ค่ะ
นี่กำลังย่าง กลิ่นหอมมากเลยจ้ะ ย่างนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดมากเลยร้านนี้อร่อยมากนี่ย่างกำลังย่างอยู่นะจ๊ะ ความร้อนอยู่ใกล้ๆมากไม่ได้เดี๋ยวเผื่อมันจะระเบิด
ของพี่หันบ้านเลยไหมคะ
ลูกค้าเยอะมากเลยร้านนี้
เอาหั่นไปแล้ว ใส่
นี่คือลูกค้า กิติมาศักดิ์นะคะ นางชอบกินปลาหมึกมากกินปลาหมึกตั้งแต่เด็ก นี่การ ที่หั่นก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ
<laughs> ถ่ายละเอียดจังเลย
รายละเอียดเพื่อให้ได้เวลาเยอะๆ
อืม แล้วก็มีไข่ไม้หนึ่งนะคะ
อ่า
น้ำจิ้ม จบน้ำจิ้มเดียว
ใส่ไปเลยนะคะ
เอาแยกแยกแยก
แยกนะ
ขอแยกเผ็ดหวานได้ไหมคะ
น้ำจิ้มรสเด็ดสามเลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อน้ำจิ้มสองอย่างเลยเผ็ดหวาน
แยกเผ็ดหนึ่งถุงหวานถุงหนึ่ง
มีน้ำจิ้มของ อันนี้
อย่าลืมมากินนะคะน้ำพริก
ผสมเหรอ
อันนี้เผ็ด เผ็ดธรรมดานะคะกากบาท
อ่ะ
ก็ผสมไม่มีอะไร
เอากดผิด
แล้วก็หวาน